วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ
เล่นไม่เป็น
ว่าเธอคือคนที่ฉัน ต้องดูแลที่สุด
โอ้ รอสอด้วยนะสีเหลือง
บอกคำว่ารักออกไปให้ไกลสุดเสีย
เพื่อนใจ ตอนอะไรเพื่อน
ฮะ
เอาน้ำแข็งบ่
ได้คืนมาเพีย
แซ่เบียร์แซ่เหล้ากูนี่แหละ
งแค่ความเงียบงัน
ก็ไม่ต้องทำอะไรก็มากก็ได้นะให้น้องทำเอง
มึงอะมาทำอ่ะ
ไม่เคยที่มันไหลตาม
น้องใส่มันสิมีก็มีแต่เฮาเองเลยตัว
กูแช่เหล้าแซ่เบียร์อยู่นี่
นั้นยังไงไม่เทียมเท่ากัน กับหัวใจของฉัน
ตกลงตัวมาทางใดนี่
ที่ยังต้องการเธอ
รู้จักบ่ เมาแท็กซี่มา
ไม่ใช่เหมาแท็กซี่อะเพื่อนกันมาส่ง
ปัดโตคือใจดีแต่
เออ
เพื่อนตัวคือใจปั๊มแต่ว่า
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
มาจากกรุงเทพเลย
สงกรานต์ก็เกากีตาร์ก็รู้
กลับแล้วหรอบ่
ไหนกูเนี่ยเกาอย่างเดียว
จบแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวตอนนี้ ไม่อยากคุยเลย
ไอ้น้ำมันหอดใส่วะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเจอกัน
เอาสิไปแถววังน้ำเขียวหรอมั้งมาปะนี่
ต้อง
ลืมใครคนหนึ่ง
โอ้ย